สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับใครที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับ ยอด follow ของ instagram น้อยนะครับ ก็สามารถเพิ่มนะยอดผู้ติดตามของ instagram ตามผมกันได้เลยนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาในเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับส่วนในการเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมจะการวางลิงก์ไปข้างในคลิปที่เรียบร้อยแล้วสามารถคลิกเข้ามานะครับใช้งานกันได้เลยอ่ะพอเข้ามากันแล้วนะครับ ตัวนี้เขาจะเรานะครับลงชื่อใช้อ่ะคนที่มีรหัสสมาชิกแล้วสามารถกดลงชื่อเขาใช้กันไปเลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อน ก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านมุมขวามือถือได้เลยนะฮะ อ่าวิธีการสมัครสมาชิกนะครับก็ง่ายๆกันเลยก็กรอกข้อมูลตัวนี้ให้อ่าให้ครบเลยนะแล้วก็ยืนยันอ่าแล้วก็ทำขึ้น ตัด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  อ่ะก็ใส่ชื่อผู้ใช้ลงไปนะครับอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลตัวนี้ก็ใส่ข้อมูลกันมาให้ครบเลยแล้วก็ทำการยืนยันรหัสอ่ะสร้างรหัสขึ้นมาแล้วก็ยืนยันรหัสอีกครั้งจากนั้นอย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยอ่ะส่วนคนที่จะสมัครใช้งานที่ Google ก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่ะการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็ผ่านอนุการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานที่ Google ไป อ่ะเขากดลงชื่อใช้ที่ Google ตัวนี้ไปเลย ก็กดลงชื่อใช้มาเลย อ่าการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับ หรือเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เค ที กันแล้วนั่นนี่เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันหลายแพลตฟอร์มกันเลย ก็จะมี Facebook Instagram TikTok และ YouTube Telegram Twitter เอก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นั่นเองก็เลยไปที่ Instagram ตัวนี้ จากนั้นหมวดหมู่หมวดหมู่ตัวนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้ ตัวนี้ผมเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มผู้ติดตามบริการพิเศษตัวนี้เลยนะครับ ก็เลือกไปเลยนะ อ่าจากนั้นบริการตัวนี้จะมีหลายบริการให้เราเลือกใช้กันเลย จะเป็นบริการของผู้ติดตามนั่นเอง ก็เลือกใช้กันได้เลยนะ ตัวนี้ผมเลือกใช้บริการแรกเลยก็เลือกไปเลยนะครับ อาจะมีคำอธิบายตรงนี้ได้อ่านการจะเป็นคำอธิบายนะครับ หรือมีสำคัญบอกกับตัวนี้ ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นการวางลิงก์ก็ไปลิงก์ของอ่าโปรไฟล์นะอินสตาแกรมไปเลยก็ไป copy ลิงก์มานะครับ copy ลิงก์โปรไฟล์มาเลยจากนั้นก็ลิงก์นะมาใส่ลงไปในช่องนี้แล้วก็ใส่จำนวนนะหรือปริมาณในการเพิ่มเข้าไปกันได้เลยในการสักหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปจากนั้นไปใช้ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วสามารถกดสั่งซื้อไปเลย อ่าการกดสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะเห็นว่ามีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่า ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วทำขึ้นแบบนี้มา ก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้คุณผู้ชมก็ ตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อกันได้เลยก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้ อ่าจะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะครับส่วนตัวนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามา ก็สามารถคลิกเข้าไปเนี่ยเพื่อตรวจสอบกันได้เลยนะว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะ ส่วนตัวนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับอ่าในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการอยู่ผมจะแนะนำเมนูต่างๆ ของเว็บไซต์เนี่ยกันต่อเลยเนี่ยสำหรับเมนูต่อมา ก็จะเป็นเมนูการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลย จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code อังเปา Wallet นะครับชิวเพย์นะครับชิวเพย์ตัวนี้จะมีหลายช่องทางให้กับเราเลือกใช้กันด้วยนะ ก็จะมี TrueMoney ธนาคารต่างๆเข้าร่วมและตู้บุญเติมตัวนี้สามารถเลือกใช้กันได้เลย หรือว่าใช้ของคริปโตตรงนี้เป็นการเติมเงินของต่างประเทศสามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้ในพวกบิตคอยน์นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็สามารถใช้กันได้ด้วย หรือว่าจะใช้ของ TrueMoney ตรงนี้เลยก็สามารถทำตามตรงนี้กันไปเลยนะ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูนะบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการจากตรงนี้ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมแล้วก็สามารถเลื่อนดูกันได้นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้ไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยนะแค่ copy ลิงก์ตรงนี้ไปแล้วแชร์ให้กับเพื่อนๆของเพื่อนๆได้เลยนะครับอ่าแถมจะได้อัตราค่าแนะนำถึง ห้าเปอร์เซ็นต์อีกด้วยนะตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับเพื่อนไปด้วยเลยนะครับอ่ะส่วนรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็อยู่ด้านล่างก็สามารถเข้ามาตัวนี้ให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้สำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ได้ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS กันเลยนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินที่หาและยอดไม่ขึ้นยังไงสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ก็คลิกเข้าไปเลยสามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันได้เลยนะ จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือ แล้วก็ช่องทางแอดไลน์นะครับ ก็สามารถเลยต่อกันได้เลย เอาล่ะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับก็สามารถกด refresh หน้าจอในครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์ได้มีการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับ อ่ะก็ขึ้นมา ยี่สิบสอง แล้วนะครับก็จะเริ่มอยู่ที่ สิบเจ็ด นะก็เพิ่มมาแบบนี้เรื่อยๆให้กับเรานะครับจน อ่ะก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆให้กับเราจนครบเลยนะครับก็ตามเหลือเวลาที่เราเลือกไว้กันนั่นเองนะก็อดรอกันสักครู่นะครับ อ่ะตอนนี้ผมจะรอเหมือนกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะตัดขึ้นมาอีกทีตอนที่ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดีกว่านะครับ อ่ะเขากลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราทำการเพิ่มมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก็จะเหลืออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คนนะแล้วก็เพิ่มมาเป็น สามสิบ กว่า ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ กันแล้วนะครับอ่ะก็เพิ่มมาให้กับเราจนครบแล้วนะครับ ก็โหจะมีการแถมด้วยนะตัวนี้ อ่ะถ้ายอดคือมีเยอะเกินไปแบบนี้คุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะก็เป็นการแถมของเว็บไซต์นี่ครับอ่ะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดในการใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ ผลการนะครับวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยนะจะได้ไม่ search หาให้ยุ่งยากส่วนสาระของคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ